ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกคนพี่น้อง ก็เจอกันพี่น้อง เจอกันอีกคลิปหนึ่ง ก็คลิปนี้ทันอยู่พี่น้อง ทันได้ดูอยู่พูน เห็นบ่ กล้องอาจจะสั่นๆนะเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา ก็ไอ้แปลงนี้ ไอ้ที่ผมตัดนะพี่น้อง ข้าวเหนียว กข 6 ที่ผมตัดวันที่ 25 กันยายนนั่นแหละพี่น้อง 25 กันยายน ดูสภาพข้าวพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ข้าวหรือหญ้าไม่รู้นะ เบิ่งสภาพพี่น้อง <coughs> 8 ไร่นี่ <coughs> ขอเขาลดพี่น้อง อันนี้เกี่ยวไร่ละ 600 ไร่ละ 600 ขอเขาลด เพราะว่าข้าวมันบ่งาม เขาก็คือว่าเนาะ คือมัน เขาก็สงสารพี่น้อง สงสารเฮา อันนี้นี่อยู่บุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ รถเกี่ยวมาจากภาคกลาง ไร่ละ 600 กะขอเขาลดจาก 8 ไร่ ลดเหลือ 6 ไร่ เขาก็ยอมพี่น้อง เขาก็ยอม เขาก็เห็นใจเนาะ ต่างฝ่ายต่างเห็นใจชาวนา ก็คือว่านั่นแหละ คือรถเกี่ยวบางคันมันก็คุยง่ายพี่น้อง บางคันมันก็คุยยาก แต่ถ้าไปคุยอยู่แถวมุกดาหารนี่ ขอลดไร่เขานี่ เขาบ่ยอมดอกพี่น้อง มันแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่คนอย่างว่านะเนาะ คือรถเกี่ยวบางคันก็พูดยาก รถเกี่ยวบางคันก็พูดง่าย บางคันเขาก็แนวใดล่ะ มันคนก็บ่คือกันเนาะ บางคนก็บ่ยอมเสียเปรียบเด้พี่น้อง แต่บางคนก็เขาก็หยวนๆกันไป เพราะว่าเขาก็คิดว่าเขาไม่ได้หากินแค่ปีเดียว เขาก็มาเรื่อยๆนั่นแหละ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าเหงาพี่น้องว่า อาชีพรถเกี่ยวนี่มันไม่ได้ทำนาแค่ปีเดียว ว่าง่ายๆ มันบ่ได้เกี่ยวข้าวแค่ปีเดียว เพราะฉะนั้นก็ต้องเห็นใจกันเนาะ ก็จักสิว่าแนวใด กับผมก็เห็นกับบางคันพี่น้อง บางคันนี่ โอ้ย เฮาไปคุยนำเขาเนี่ย เขาบ่อยากคุยนำ แต่บางคันนี่แล่นเข้าหาเฮาเลยเด้ ก็คือว่าล่ะ คือมันอาชีพรถเกี่ยวมันอาชีพบริการเนาะ มันอาชีพบริการ เพราะฉะนั้นก็คือว่าล่ะ เอารถเกี่ยวมาหาเงินก็ต้องแล่นให้มันได้ไหลเงินแม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง สำหรับคนที่มีรถเกี่ยว แต่อันนี้นี่ ขอเขา ขอเขา เขาก็โอเค เขาก็พูดง่ายๆ คือลำพังนี่ไร่ละ 600 นี่ สำหรับถ้าเทียบกันกับมุกดาหารนี่ ระหว่างไร่ละ 600 กับไร่ละ 1,000 นี่ มันกะต่างกันกะ ไม่ เกือบครึ่งพู้นได้เนาะ แต่อันนี้ก็คือว่าละมันอะไร มันอยู่ที่พื้นที่มากกว่า แต่ถามว่าเขาขาดทุนไหม ถ้าเขาขาดทุนเขาก็คงสิบ่เฮ็ด แม่นบ่ คือจั่งบอกว่าไร่ละ 1,000 แถวมุกดาหารบอกว่า โอ้ย มันแพง อะไรมันแพง ว่าซั่น ไหนจะค่าน้ำมันค่าอะไร มันบ่ได้กำไร ว่าซั่น แล้วแถวภาคกลางคือเขาแบบนี้ เขาเกี่ยวไร่ละ 400 500 เขาสิบ่ขาดทุนขี้แตกบ่ซั่นนะ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็คือว่ามันความคิดความเห็น มันก็บ่คือกัน เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่พื้นที่แล้วกัน เอาจังซี่ซะ แม่นบ่ ใครอยู่พื้นที่ไหน เหมือนบุรีรัมย์เนี่ย เกี่ยวไร่ละ 600 ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับชาวนา แต่สำหรับใครที่อยู่มุกดาหาร เกี่ยวข้าวไร่ละ 1,000 กะ <laughs> คือสิทุกข์พู้นละ เพราะว่าไร่ละ 1,000 ห้วย บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง 10 ไร่นี่ 10,000 แต่นี่นี่ บุรีรัมย์น่ะ สมมุติว่า 10 ไร่เนี่ย 10 ไร่ก็ 6,000 ห้วย ต่างกันตั้ง 4,000 เลยเด้ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็ มันก็พูดยาก เปรียบเทียบกะแนวใดแล้วมันพื้นที่มันบ่คือกันเนาะ มัน โอ้ ทำใจแล้วกัน จักสิว่าแนวใด ขนาดผมก็ยังทำใจเลยนี่ เห็นบ่นี่ ข้าวก็ไม่รู้ว่าจะได้สักเท่าไหร่ เบิ่ง พี่น้องคิดว่ามันสิได้เท่าไหร่นี่ เบิ่งข้าวก็บางๆ หนึ่ง เห็นบ่ บะลองบะแลง บะลองบะแลงนี่ เห็นบ่ โอ้ จักสิได้หรือบ่ได้ส่ำใด อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระหยังมากมาย มาถ่ายให้เบิ่งว่าเขาเกี่ยวแล้วเด้อ นาแปลงนี่ของผม ไอ้ข้าวไอ้ กข 6 ข้าวเหนียวนั่นแหละ ที่ผมตัดไปวันที่ 24 25 กันยายนนั่นแหละ เห็นบ่ ฮวงข้าวก็ประมาณนี้พี่น้อง ฮวงข้าวก็บ่ปานใดดอก แต่ก็ถ้าจะทิ้งก็เสียดาย โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ